สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าพิเชษฐ์ชี้ชัด ไม่ผิดสสข้าราชการ เอาอาหารกลับบ้าน ถ้าประชุมเลิกเร็ว ดีกว่าเหลือทิ้ง เมื่อ 7 กันยายน 2566 ที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาคนที่ 2 เป็นประธานการประชุม โดยนายประเสริฐพงษ์ สอนนุวัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หารือว่า ขอประธานพิจารณาและช่วยแก้ไขปัญหา เมื่อการประชุมสภาทุกวันพุธและวันพฤหัสในช่วงเย็นปรากฏว่า บริเวณห้องอาหารของสสเมื่อสสกลับกันหมด หรือบางคนไม่เข้าไปใช้บริการอาหารเย็น เจ้าหน้าที่จะจัดอาหารใส่ถุงให้สสนำกลับบ้าน หรือให้แม่บ้านข้าราชการนำกลับบ้าน เป็นอาหารที่ไม่มีใครบริโภคแล้ว โดยเป็นเรื่องปกติที่สสสามารถนำเอาอาหารกลับบ้านได้ เพราะเหลือ แต่ปรากฏว่าเมื่อ 6 กันยายนที่ผ่านมา พฤติกรรมสสซึ่งเป็นสุภาพบุรุษ ถ่ายภาพสสสุภาพสตรีพรรคก้าวไกล และเอาไปโพสต์ในโซเชียล ว่าลักลอบนำอาหารกลับบ้าน เรื่องนี้ตนรับไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมาย จึงคิดว่าประธานสภาจะต้องกำชับในเรื่องของการบริหารจัดการในห้องอาหาร นายพิเชษฐ์ชี้ว่าเรื่องอาหารถือว่าไม่ผิดที่หลังจากเลิกประชุมแล้วสสจะเอาอาหารกลับบ้าน และตอนนี้เรามีห้องส่วนตัวของสสอาจจะมีผู้ติดตามผู้ช่วยสสมาช่วยทำงาน ถ้าจะเอาอาหารไปที่ห้องสส ก็นำไปได้ เพราะก็กินกันอยู่แล้ว และถ้าปิดประชุมก่อน สมมติปิดประชุมกระทันหัน อาหารเหลือเยอะ ปกตินะจะเอาไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆ แต่บริจาคเท่าไหร่ก็เหลือเน่า เพราะรับประทานไม่ทัน ไม่มีที่เก็บ จึงคิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามรับประทานในสภาหรือเอากลับบ้าน จากนี้ไปถ้าตอนเย็นอาหารเหลือ เจ้าหน้าที่ก็เอาใส่ถุงแล้วเอากลับบ้านกัน ไม่ใช่เฉพาะสสทั้งเจ้าหน้าที่ 3,000 คนเอาไปรับประทานที่บ้าน เพราะเหลือก็เสียของ จะเอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็เหนื่อยที่จะขนไปตามที่ต่างๆ ฉะนั้นเรื่องอาหารถ้าเหลือก็ให้ใส่ถุงและให้เจ้าหน้าที่และสมาชิกเอากลับบ้าน และถ้าสมาชิกมีญาติมีทีมงานอยู่ในห้องก็หยิบเอาไปได้ เพื่อดูแลกันคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วนายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้า ตีตกคำร้องกกต.ยัน พงศธรผู้สมัครก้าวไกล มีคุณสมบัติลงเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2566 เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่คำวินิจฉัยกกต.ยกคำร้องกรณีนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดระยองพรรคก้าวไกลแทนตำแหน่งที่ว่างถูกร้องกระทำการฝ่าฝืนพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 43 ประกอบระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งสสข้อ 88 เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลกกต.เห็นว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลำดับที่ 52 ตามประกาศกกต.ลงวันที่ 24 เมษายน 2566 เรื่องรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อในคราวเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 ต่อมานายพงศธรยื่นหนังสือลงวันที่ 5 สิงหาคม 2566 แสดงเจตจำนงต่อพรรคก้าวไกลเพื่อแสดงความประสงค์ไม่ยินยอมให้พรรคก้าวไกลเสนอชื่อเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคโดยมีผลตั้งแต่ 6 สิงหาคม 2566 และพรรคก้าวไกลมีหนังสือลงวันที่ 10 สิงหาคม 2566 และ 11 สิงหาคม 2566 แจ้งต่อประธานกกต.และประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงการแสดงเจตนาไม่ยินยอมให้เสนอชื่อนายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ เมื่อนายพงศธรแสดงเจตจำนงเจตนายกเลิกการเสนอรายชื่อของตนเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเพื่อจะสมัครรับเลือกตั้งสสระยองเขต 3 แทนตำแหน่งที่ว่าง ประกอบกับในการเลือกตั้งสสเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเมื่อ 19 มิถุนายน 2566 โดยนายพงศธรมิได้เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเป็นผลให้สถานภาพการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อของนายพงศธรสิ้นสุดลงนับแต่กกต.ประกาศผลการเลือกตั้ง จึงไม่ถือว่านายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเทียบเคียงตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 12/2556 เรื่องพิจารณาที่ 39/2555 ลงที่ 4 กันยายน 66 ข้อเท็จจริงจึงรับฟังไม่ได้ว่านายพงศธรกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 43 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2566 ข้อ 88 ตามคำร้องทั้งนี้การเลือกตั้งสสเขต 3 จังหวัดระยองแทนตำแหน่งที่ว่างจะมีขึ้นในวันที่ 10 กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยมีผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง 3 คนคือหมายเลข 1 นายพงศธร สอนเพชรนรินทร์พรรคก้าวไกลหมายเลข 2 นายบัญญัติเจตนจันทร์พรรคประชาธิปัตย์และหมายเลข 3 ร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรพรรคแรงงานสร้างชาติ ความคืบหน้าล่าสุด วิโรจน์แฉ ปลัดอว.เดินทางไปต่างประเทศ 32 ทริป กันยายนก่อนเกษียณ ปิดท้ายอีก 3 ประเทศ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความเปิดเผยเรื่องราวของปลัดอว.ความว่า ปลัดกระทรวงอว.เดินทางไปต่างประเทศมากถึง 32 ทริป จริงหรือไม่ ไปทำอะไร ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ไอเราก็ไม่ค่อยชอบเดินทางซะด้วย ว้าวุ่นเลย ทีนี้ ผมได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นมาว่า หลังการระบาดโควิด -19 ตั้งแต่มีนาคม 65 ถึงสิงหาคม 66 ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.นั้น มีภารกิจไปต่างประเทศมากถึง 32 ทริป และในเดือนกันยายน 66 ก่อนเกษียณอายุ ยังมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศอีก 3 ทริป โดยใช้งบประมาณมหาศาลมาก วงเล็บหลายทริปเดินทางร่วมกับอดีตรัฐมนตรีอว.เบื้องต้นมีประเมินว่าในบางทริปใช้งบประมาณถึง 5 ล้านบาท และเดินทางด้วยที่นั่ง First Class หรือ Business Class และเดินทางไปต่างประเทศมักจะใช้รถรับรองแยกต่างหากจากคณะเดินทางท่านอื่นๆ ซึ่งในประเด็นข้อสงสัยทั้งหมดนี้ จากตารางการเดินทางที่ส่งมาถึงผม ผมจะตั้งกระทู้ถึงรัฐมนตรีอว.ท่านปัจจุบันเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าได้มีการเดินทางตามตารางนี้จริงหรือไม่ และงบประมาณทั้งหมดที่ใช้ไปนั้นเป็นทั้งสิ้นเท่าไหร่ ไปปฏิบัติหน้าที่อะไร มีความจำเป็นขนาดไหน ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่มีการเดินทางนอกกำหนดการหรือไม่อย่างไร เพื่อให้มั่นใจว่าเงินภาษีของประชาชนถูกใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า และที่สำคัญจะต้องให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย หากพบพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่ไม่เหมาะสม ก็จะส่งเรื่องให้กับปปช.พิจารณาดำเนินการต่อไป ความคืบหน้าก้าวไกลชวนจับตา เอกสารหลุดคำแถลงนโยบายเพื่อไทยที่หาเสียงไว้หายเพียบ 6 กันยายน 2566 พรรคก้าวไกล โพสต์เอกสารที่ถูกคาดการณ์ว่าเป็นคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาความว่าด่วนช่วยการตรวจคำสัญญาหาเสียงจากเอกสารที่ถูกคาดการณ์ว่าเป็นคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ไม่มีเรื่องให้เลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญไม่มีร่างใหม่ทั้งฉบับไม่มีขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่มีรถไฟฟ้า 20 ตลอดสายคำสัญญาหาเสียงหายไปเยอะขนาดนี้เราหวังว่าเอกสารนี้จะไม่ใช่ฉบับจริงมารอลุ้นเอกสารทางการอีกครั้งพร้อมจับตาในการแถลงนโยบายรัฐบาลและติดตามการอภิปรายของพรรคก้าวไกลเร็วๆนี้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเป็นฝ่ายค้านอย่าเป็นฝ่ายแค้น เป็นฝ่ายค้านที่ดีต้องตรวจสอบในสภาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าให้เขาทำงานก่อนนะคะ ถ้ามันไม่ดีประชาชนลำบากแล้วค่อยว่ากันยังไม่ทันได้ทำอะไรสารพัดเอามาพูดเรื่องปากท้องของประชาชนคือสิ่งสำคัญค่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหตุผลของก้าวไกลก็เป็นอย่างนี้เหตุผลของเพื่อไทยก็เป็นแบบนั้นข้อสำคัญประชาชนต้องได้ประโยชน์สูงสุดและแบ่งปันทรัพยากรของประเทศโดยเท่าเทียมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นโยบายที่หายไปมันหมายถึงไม่ทำก็ได้ไม่ผิดอะไรแค่คำพูดมันผิดมานานแล้วความคืบหน้าแกนนำพลังประชารัฐสุทินถกเงียบครึ่งชั่วโมงพัชรวาทโต้ข่าวคุมพรรคแทนบิ๊กป้อมพี่ชายเมื่อเวลา 15:15 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แถลงการทำงานของรัฐบาลรัฐมนตรีคนอื่นๆได้ทยอยเดินทางกลับแต่ปรากฏว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังไม่เดินทางกลับโดยนั่งหารือร่วมกันกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นพลตำรวจเอกพัชรวาทให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสข่าวว่าจะมาดูแลพรรคแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ หลังระบุว่าจะลาออกจากสสว่าไม่ครับพรรคเนี่ยลุงป้อมคุมอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประวิตรจะลาออกจากสสเมื่อไหร่ พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่า ไม่ได้พูดอะไรครับ เมื่อถามว่าพลเอกประวิตรยังเป็นหัวหน้าพรรคใช่หรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าใช่ครับ เมื่อถามอีกว่าหากพลเอกประวิตรวางมือทางการเมืองแล้ว พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่ายังไม่แหละครับ เมื่อถามย้ำว่าพร้อมเป็นหัวหน้าพรรคแทนพลเอกประวิตรใช่หรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อถามอีกว่า พลเอกประวิตรได้ฝากอะไรหรือไม่พลเอกพัชรวาทกล่าวว่า ไม่ได้ฝากครับเมื่อถามอีกว่าพลเอกประวิตรได้แนะนำอะไรหรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทไม่ตอบคำถามก่อนขึ้นรถออกจากทำเนียบรัฐบาลไป